สวัสดีครับมาพบกับผมคือช่องเขยเซกาพาชมกันครับวันนี้เรามาอยู่ที่บ่อตกปลา แถวลาดพร้าว62นะครับ บ่อนี้เป็นบ่อปลานิล นะครับพอดีเราจะมารีวิวให้ดู <coughs> จะอยู่ตรงใจกลางเลยฮะลาดพร้าว62หาง่ายครับวิ่งตรงเข้ามาเลย สังเกตจะมีป้ายบอกเป็นบ่อตกปลา นะครับ ตามพิกัดนี้กดได้เลยใน GPS จะมีขึ้นเลยให้เป็นบ่อตกปลาตี๋ฟิชชิ่งนะครับ มีปลานิล ปลาช่อนนี่ให้เหยื่อปลอมตกได้เลยส่วนปลาสวายไม่ให้ออกนะครับ แต่เมื่อกี้แต่ผมลองเทสดูแล้ว <laughs> ปลาสวายเล่นงานก่อนนะครับฉกไวมากเลยเดี๋ยวผมจะดูรายละเอียดมีอาหารนะครับมีซุ้ม นี่ครับ รอบข้าง ง่ายฮะเปิดถึงแต่2 โมงถึง4 ทุ่มนะฮะ <coughs> เนี่ย บรรยากาศใช้ได้ฮะมีซุ้มมีอาหาร ตามสั่ง เดี๋ยวผมจะถ่าย <coughs> ตัวนี้ให้ดู เบอร์โทรก็จะมีขึ้น นะครับนี่ฮะตามนี้ <coughs> นี่ฮะเบอร์โทร นะฮะคันละ100เปล่าฟรี1 โล ถ้าเกินโลนะฮะซื้อออกโลละ60เด็กอายุไม่เกิน15นะครับ 5 คัน60 บาท ปลาออกฟรี1 โลห้ามใช้เบ็ดนรกตะข่ายพร้อมพ่วงตัดออก แล้วก็พวงต้องตัดออก เป็นเบ็ด2 ตัว เช่าเบ็ดคันที่บอกก็มีนะคันละ350นะครับ มีอาหารตามสั่ง ตามนี้เลยครับ
มีหมูประดับที่นี่
นะฮะหาง่ายครับอยู่ ใจกลางกรุงเทพเลยทำไมไม่ต้องไปไกลฮะ ถือว่ามาพักผ่อน มีปลาด้วย ที่นี้ถ้าเกิดตกปลาได้มาชั่งแล้วทำอาหารปลาได้ด้วยไหมครับ ได้ใช่ไหมฮะอ๋อโอเคกันก็ยิ่งดีเลยครับ ก็ส่วนเรื่องทำปลาอะไรมาก็มาคุยรายละเอียดเอาดูโอเคเดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นไงวันนี้ผมก็ลืมเอาขาตั้งกล้องมาอีกตามเคย นะครับเดี๋ยวมาลองดูครับเมื่อกี้ไปสวายไปได้1 แต้ม โอ้โห ยังไม่ทันอะไรเลยไม่ได้วางเลยครับ สายจะชอบเหยื่อนี่ซะละ ต้องระวังครับปลานิลเห็นบอกว่าจะกินยากนิดหนึ่งแต่ปลาสวายเนี่ยแต่ถามว่ามาเล่นตกกีฬาตกเอาแบบสนุกก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสดูเรื่อง ยังไงจะตกได้อีกเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าปลาไซส์ประมาณไหนโอเคครับ นี่ครับเป็นปลาไซส์นี้นะฮะสวาย ขว้างปุ๊บตกได้เลย ถามว่ามาสนุก เป็นการกีฬาแล้วนั่งดื่มกินเล่นเป็นแต้มเป็นอะไรได้นะฮะก็ถือว่าโอเค โอเคเดี๋ยวปล่อยลงครับเพราะว่าเขาไม่ให้เอาปลานี้ออก แค่นี้ก่อนครับสรุปบ่อนี้นะครับ ปลาสวายเยอะมาก ตกตรงอันนี้หน่อยครับ มามีแต่ปลาสวายเลยครับเพราะว่าไม่ทันปลานิลปลานิลไม่ทันเลยไม่ใช่ไง ไม่ทันปลาสวาย แต่ถามว่ามาตกสนุกเล่นๆได้นะครับ บรรยากาศใช้ได้ใจกลางเมือง เดี๋ยวจะลองตั้งกล้องดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง ผมมันเลยตกได้ ขว้างพวกก็กินขว้างก็กินเดี๋ยวจะลองอันนี้ดูครับ เฉยๆ นี่ฮะประมาณไซส์นี้ เนี่ยประมาณปลาประมาณไซส์นี้นะครับ ขว้าง แทบไม่ต้องวาง ทำไงถึงจะได้ปลานิลกันเนี่ย หรือว่ามานั่งดื่มนั่งอะไรเพลินได้ครับ เป็นการกีฬา <coughs> ลองมาดูครับ ลาดพร้าว64พิมพ์ที่ Google Map บ่อตกปลาตี๋ฟิชชิ่งนะครับ ลาดพร้าว62ปลานิลไม่ทันครับ ถ้าออกได้ก็จะงามเลยนะ ครับตอนนี้ผมลองขว้างไปใกล้ๆดูฮะว่าทางนู้นมันจะเป็นพวกปลาสวายมันขึ้นมา ท้องโตทุกตัวครับ จะลองดูใกล้ๆดูเผื่อปลานิลอยู่ใกล้ๆนี้ นะเป็นซุ้ม มีหลายซุ้มนะครับ กุ๊กไก่เยอะฮะกุ๊กไก่ไก่ชน โอเคติดตามต่อครับ วันนี้ทำคลิปเป็นรีวิวมาให้ลองดูครับ สำหรับนักตกปลาทั้งมือสมัครเล่นและมืออาชีพ หรือ จะมาตกพักผ่อน นะมีนะเครื่องดื่มมีอะไรครบหมดนะครับร้านค้า มีที่จอดรถสะดวกสบายดีครับ ปลาสวายโก ครับ มาเป็นช่วงครับ มาได้ สนุกดีไปพัก ครับสำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ วันนี้ก็ได้ประมาณ 10 กว่าแต้มได้ครับ เป็นปลาสวายล้วนๆปลานิลไม่ได้เลยนะครับ มีทั้งนกพิราบทั้งอะไรไปหมด ยังไงฝากช่องเขยเซกาพาชมด้วยแล้วกันครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกัน มาได้เลยครับ บ่อตกปลาตี๋ฟิชชิ่งลาดพร้าว62 มีเบอร์โทรติดต่อสอบถามเองได้เลยครับ มีทั้งอาหารเครื่องดื่มครบ อยู่ใจกลางเมืองเลยครับ ตรงนี้ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ